เราตั้งคำถามแบบนี้ ว่าท่านเชื่อไหมว่าองค์พ่อจตุคามรามเทพและพังพะกาฬกระแสจะกลับมา ผมไม่รู้ว่า ท่านคิดอย่างไรกับเรื่องนี้แต่ผมเนี่ยอยู่ในยุคของจตุคามรามเทพเฟื่องฟู แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ ในจตุคามรามเทพ เพราะผมมีส่วนได้ลงแข่งขันแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพด้วยนะฮะ ท่านไปดูคลิปเก่าๆที่เขาลงไว้นะครับท่านจะเห็นว่าผมเนี่ยไปร่วมแข่งขันแฟนพันธ์แท้จตุคามด้วย ฉะนั้นเนี่ยพอมีกระแสที่เขาถามหากันเขาบอกว่าจตุคามจะมาไหมจตุคามจะมาเมื่อไหร่ ผมได้ยินเขาพูดเขาวิพากษ์วิจารณ์ผมก็ต้องนำมาสอบถามแฟนรายการ ตรงนั้น